เป็นไงบ้างคะ เหนื่อยไหม
เหนื่อยแค่ไหนเนี่ยเจอไอรินก็หายเหนื่อยแล้ว เออผมมีของจะให้ด้วยนะ
อะไรเหรอคะ
หลับตาก่อนสิครับ สำหรับคนสวยของผมครับ
ขอบคุณนะคะ ฉันรักคุณนะ
ไอริน เธอได้สร้อยมาใหม่เหรอ
อ๋อ ใช่ ทีมซื้อให้ฉันน่ะ
อืม
นี่มันอะไรกันอ่ะ
คุณไม่เป็นไรนะครับ
นี่คุณทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไงอ่ะ คุณทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไงฮะ
โอ้ยคุณเนี่ยไม่สวยแล้วยังทำตัวแย่อีกนะ
คุณหมอคะ เอาหน้านี้ค่ะ